สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับวันที่ สิบสอง นะครับ วันอาทิตย์นะครับเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ทางร้านนรัญศักดิ์ก็จะพามาชมนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับรุ่นนะครับ เอช ดี นะครับ เก้าพัน นะครับ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค เอส นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอ่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับอ่าตัวนี้ก่อนนะครับ จะ ไม่ อันนี้นะครับจะไม่ใช่เครื่องเบนซินนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่า เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับกิโลวัตต์นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับนี่ครับหม้อหม้อแบตนะครับ ลูกใหญ่เบอร์เริ่มเทิมนะครับ เครื่องนะครับ เครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี่คือสภาพนะครับ ตัวเครื่องนี่คือสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ อ่า สามารถเชื่อมได้นะครับ ลวดถึง สามจุดศูนย์ นะครับได้นะครับ ลวดนะครับอ่าเชื่อมได้ลวด สามจุดศูนย์ ได้นะครับ เบอร์ สามจุดศูนย์ นะครับ เบอร์ใหญ่เลยนะครับ ของลวดนะครับ ก็เชื่อมได้นะครับ เพราะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับ เป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับ เป็นอ่าเจ็ดโลครึ่งนะครับ ภาษาบ้านเรานะครับ ก็เจ็ดโลครึ่งนะครับ เจ็ดพันห้ากิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านเรานะครับเจ็ดโลครึ่งนะครับ บ้านเรานะครับ ก็นะครับ เครื่องนะครับมาดูนะครับ ดูสภาพเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับ ดูสภาพเครื่องนะครับ สามารถนะครับเล่นเครื่องเสียงก็ได้นะครับ หรือนะครับ จะ อ่า เชื่อมก็ได้นะครับ ใช้งานต่างๆก็ได้นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ก็จะไม่ได้กินน้ำมันเหมือนอ่าเบนซินเยอะนะครับ เพราะบินเพราะดีเซลนะครับ การ อ่า การระเหยนะครับ จะน้อยกว่าดีอ่าเบนซินนะครับ ดีเซลมันก็จะได้ประหยัดนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็เป็นนะครับ เครื่องสตาร์ทมือนะครับ ดูฝาอันนี้ครับนี่ครับ ตรงเครื่องตรงอะไรนะครับนี่ครับ สภาพยังไม่มีการเยิ้มนะครับ ก็จะนะครับ การสั่นนะครับนี่ครับ การรอบสั่นนะครับ ก็ยังมีให้นะครับนี่ครับนี่ ครับ แต่ตัวเครื่องไม่สั่นนะครับ สั่นเฉพาะเครื่องนะครับ โครงไม่ได้สั่นนะครับนี่ครับ จะมีตัวยกตัวอะไรให้นะครับอ่ายกเข็นได้นะครับ มีล้อนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนี่ครับ ครับเข็นได้นะครับ ยกนะครับ ไปได้สบายนะครับ อ่าน้ำหนักนะครับ น้ำหนักทั้งเครื่องทั้งอะไรนะครับ อยู่ที่หนึ่ง ร้อยสามสิบกิโลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับน้ำมันนะครับสามารถใส่บินอ่าดีเซลได้นะครับดีเซลได้สิบ ห้าลิตรนะครับต่อถังหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับมาดูนะครับครับตัวสตาร์ทนะครับนี่ครับตัวไฟโวลต์นะครับโอ้โหนะสภาพนะครับสวยนะครับอย่างกับมือหนึ่งนะครับลูกค้าซื้อมาก็ประมาณสามหมื่น ลูกค้าซื้อมาได้สองปีนะครับแต่ไม่ได้ใช้นะครับอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับลูกค้าซื้อมานะครับ แต่ตัวนี้นะครับให้ราคาย่อมเยาไปเลยนะครับเดี๋ยวฟังราคาก่อนนะครับ ให้ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับ ให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเอาไปเลยนะครับเอาไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับท่านไหนที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับราคานี้คือเป็นราคาที่สุดเลยนะครับคือสภาพให้ลูกค้าไปเลยนะครับเนี่ยครับไม่ได้ทำอะไรนะครับเครื่องนะครับ สภาพนะครับ กิ๊กนะครับ นี่ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรา on นะครับนี่ครับเครื่องนะครับอ่า การ on เครื่องนะครับ การ on เครื่องก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตอนเราปิดกดนี่นะครับนะมันจะมีสองระบบนะครับ นะครับตัวนี้ก็ไฟออกนะครับถ้า on ไฟนะครับ on ก็ไฟออกนะครับปกติตัวนี้ก็สามารถได้นะครับอ่า ดี ซี นะครับสามารถชาร์จอะไรต่างๆได้นะครับไฟสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้สามารถเล่นเครื่องเสียงก็ได้นะครับเชื่อมก็ได้นะครับตัวนี้ก็คุ้มราคานะครับลูกค้าเสร็จจากอ่าเครื่องเสียงนะครับลงไปเชื่อมต่อได้ได้งานได้ต่อเนื่องนะครับพูดง่ายๆนะครับได้ต่อเนื่องนะครับกำลังวัตต์ก็เจ็ดกิโลครึ่งนะครับเนี่ยครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับอ่าห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ เจ็ด เจ็ดกิโลครึ่งนะครับเจ็ดกิโลครึ่งนะครับรอบนะครับก็ สามพัน ต่อวินาทีนะครับรอบนะครับเป็นสูบเดียวนะครับนะครับสูบมันจะอยู่ข้างบนนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับสูบมันอยู่ข้างบนนะครับมีล้อมีอะไรนะครับโอ้โหถือว่าแจ่มนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับท่อนะครับ ท่อนะครับ นี่ครับท่อลมออกนะครับตัวนี้ก็ อ่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับหรือมีตัวไหนนะครับหรือเป็นเครื่องเสียงนะครับ ก็เอาสามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้ดอกลำโพงนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับสามารถแลกตีเทิร์นได้นะครับดอกลำโพง power ต่างๆนานาก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับนี่ครับกิ๊กๆนะครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับอย่างกับมือหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับลูกค้าซื้อไปก็ได้ลดต้นทุนไปเยอะนะครับลดต้นทุนไปนะครับ อ่าแต่ถ้าลูกค้าซื้อมือหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่ตัวนี้นะครับผมบอกไว้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการสตาร์ทนะครับก็เหมือนสตาร์ทเหมือนรถแต๊กๆเรานะครับพูดง่ายๆต้องมีโช้คนะครับ อ่า กดโช้คลงนะครับแล้วก็กดโช้คมือหนึ่งนะครับอีกมือหนึ่งนะครับ อีกมือหนึ่งนะครับสตาร์ทนะครับสตาร์ทไว้แล้วก็ปล่อยมือนะครับมันก็จะ run ขึ้นไปนะครับแต่ถ้ามากดสวิตช์ดันขึ้นไม่ติดนะครับมันต้องเหมือนอ่าสไตล์แต๊กๆนะครับสไตล์แต๊กๆนะครับสไตล์แต๊กๆไอ อ่าคูโบต้าไถนาเดินตามเรานะครับโช้คพูดง่ายๆนะครับปล่อยโช้คให้เครื่องทำงานก่อนค่อยปล่อยนะครับ มันก็จะ run ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เครื่องใช้งานปกตินะครับ สภาพสวยๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ อ่าท่านไหนต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ การใช้งานนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงเนาะเดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าสตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวผมอีกมือหนึ่งสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดโช้คก่อนนะครับนะครับ ผมจะกดโช้คตรงนี้นะครับ นะครับ มือจับโทรศัพท์กดโช้คนะครับ นะครับ คนเดียวนะครับ วุ่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้นะครับ อ่า นี่ครับประมาณนี้นะครับ กับเครื่องนะครับ ไฟสองร้อยนะครับยี่สิบแปดนะครับ ไฟนะครับเนี่ยครับถ้าใช้งานนะครับ on ขึ้นนะครับนะครับ กำลังเครื่องนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ระบบน้ำออกน้ำมันนะครับ มีนะครับเนี่ยครับ ใช้งานปกตินะครับ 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 ครับ อ่าโช้คนะครับ โช้คตรงนี้นะครับ โช้คนะครับ อันนี้กรองนะครับ ระบายอากาศหายใจนะครับ หรือจะสตาร์ทนี่ครับสายก็ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ดับเครื่องนะครับ วิธีการดับนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ ไม่ดับนะครับ ไฟนะครับ on แล้วก็มากดนี่นะครับ นี่ครับ คือวิธีการดับนะครับขอจะทำสองระบบคืออย่างเช่นอ่าเหมือนนะครับเล่นงานอยู่ดีๆนะครับ มีคนมาปิดสวิตช์อย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันมันก็จะทำให้การงานนะครับเสียนะครับ อ่าดับอะไรอุปกรณ์ต่างๆ เหมือนเครื่องเสียงอย่างนี้เรากำลังเปิดนะครับ มีคนมาปิดสวิตช์อย่างนี้มันมันไม่ได้นะครับ อ่าเราก็ต้องมีตัวนี้ตัว support นะครับ อีกล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็มากดนะครับ ปิดค่อยมากดตัวนี้ลงนะครับ ถ้าจะเปิดเราก็ดันตัวนี้ขึ้นปุ๊บนะครับ เปิดแล้วก็สตาร์ทนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เครื่องนะครับ สภาพสวยๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้านะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็เช็คระบบน้ำมันนะครับ หรือต่างๆ นานานะครับ ก่อนใช้งานนะครับ แต่เครื่อง ครับ เครื่องนะครับ มือเดียวนะครับ ไม่ได้ผ่านศึกอะไรหนักเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านศึกนะครับ ต่างๆอะไรนานานะครับนะครับ ศึกไม่ได้หนักนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตื่นก็มาชมได้นะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับเจ็ดโลครึ่งนะครับ ของบินซินนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ หมื่นแปดพัน บาทนะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ มือสองนะครับ หายากนะครับ ถ้ามือสองนะครับ ก็จะเป็นพวกบินอ่าเป็นพวกดีเซลนะครับ ต่างๆ นานานะครับ ก็เยอะแยะนะครับ แต่ตัวนี้นะครับดีเซลนะครับ เติมดีเซลนะครับ อยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทที่ร้านนรัญศักดิ์โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ